อยู่กับช่องหวยหุ้นคำเก่งนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีคำนวณหวยฮานอยรอบปกติ หวยฮานอยรอบปกติสูตรของมันก็คือให้เอาเลข 3 ตัวบนของเมื่อวันก่อน หารให้ 2 ตัวบนเมื่อวาน 3 ตัวบนหารให้ 2 ตัวบน 120 หารให้ 13 นะครับ เรามาดูวิธีแล้วเลือกเอาเลขหน้าจุดนะครับ สูตรจดไว้เลยนะครับ 3 ตัวบนหาร 2 ตัวบนเลือกเอาเลขหน้าจุด มาดูเราจะมาคำนวณวันที่ 13 กุมภานะครับ ก็เอา 13 เราก็เอา713 หารให้ 41 มันเขาจะมาเด่นอยู่ตัวนี้ 713 หารให้ 41 713 หาร 41 ทำไปพร้อมกันนะครับ 17.39 ให้เอาเลือกหน้าจุดเลขหน้าจุดก็คือ 17 17 เรามาวางไว้นี่ครับ 1 และ 7 มีไหม มีครับ 72 16 เข้าเด้งนะครับ สูตรนี้เข้าดีมาก ต่อไปเราก็คำนวณวันที่ 14 14 ก็เอา 841 หารให้ 16 841 หาร 16 เท่ากับ 52.56 52 คือหน้าจุดก็เอาเลข 52 เป็นตัวเด่น มีไหม มาดู 5 และ 2 นะครับ 52 เข้าเลยครับ ตัวนี้เลยเต็มๆนะครับ ขาลูดเข้าเด้ง วันต่อไปวันที่ 15 ก็ทำเหมือนเดิม 3 ตัวบนหาร 2 ตัวบน 3 ตัวบนก็คือ 916 หารให้ 41 ทำไปพร้อมกัน 916 หารให้ 41 เท่ากับ 22.34 22 ต้องปัดเป็นขึ้นเป็น 23 นะครับ 2 และ 3 มีไหม เข้าลูดอีกแล้วครับ เด้งครับมา 2 ตัวเด่นเลยคำนวณต่อเลยวันที่ 16 16 ก็เอา 141 หารให้ 58 141 หารให้ 58 3 ตัวบนหาร 2 ตัวบน 2.43 2.43 ตัวนี้มันไม่มีอันเลขหน้าอีกแล้วก็ข้ามมาเลยเป็น 2 และ 4 เป็นตัวเด่น มีไหม 2 และ 4 ฮานอยนะครับ ใครว่ามันกินยากกินง่ายๆสำหรับแอดมินเก่ง 2 4 3 และ 2 4 มี 2 มี 4 3 เข้าเด้งครับ วันที่ 17 158 หาร 43 158 หาร 43 3.6 3.67 3 ไม่มีตัวหน้าก็เป็น 36 3 และ 6 มีไหม มีไหมอ้าวหล่นครับ 36 เข้านี่ครับ เข้านี่เลยนะครับ 36 เข้านี่เด้งไปเลย ต่อไปวันที่ 18 2 4 3 หาร 35 243 หาร 35 เท่ากับ 6.94 6.94 เอา 6 และ 9 เป็นตัวเด่น 6 และ 9 มีไหม 6 เข้านี่ครับ 6 และ 9 เข้านี่ครับ เด้งไปเลย ต่อไปวันที่ 19 435 หาร 71 435 หาร 71 เท่ากับ 6 และ 1 นะครับ ตัวเด่น 6 และ 1 6 และ 1 มีไหม มี 6 เข้านี่ มี 1 เข้านี่ เด้งอีกแล้วนะครับ ใครที่ชอบฮานอยรอบปกติ สูตรนี้เดินดีมากๆ 971 หาร 64 เป็นของวันที่ 20 971 หาร 64 971 หาร 64 เท่ากับ 15.17 เลือกเอา 15 เป็นตัวเด่น 15 มีไหมเข้านี่ครับ ต่อไป 264 หาร 75 264 หาร 75 เท่ากับ 3.5 นะครับ มี 3 และมี 5 เข้านี่ครับ 5 เข้านี่ เข้าดีครับฮานอยสูตรนี้กำลังเดินดี ต่อไปวันที่ 22 คือวันนี้นะครับ 775 หาร 81 775 หาร 81 เท่ากับ 9 และ 5 5995 นะครับ ฟันไปเลยวันนี้หวยฮานอยรอบปกติ วันที่ 22 กุมภา 5 และ 9 มาแน่นอน 1 ล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับแอดมินเก่ง สำหรับท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ สมัครกันเข้ามาได้เลยด้านล่างของคลิปนี้ มีทุกหวยทุกหุ้นเจาะให้พร้อมเนาะ100 บาทเท่านั้น เฮงๆรวยๆกันทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย